เริ่มต้นเมนูแรก ทอดปลา วันนี้เราเข้าครัว จะเข้าครัวเป็นครัวนี่ นี่ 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 เป็นครัวจากเม็กซ์นะคะ เป็นครัวเม็กซ์ เดี๋ยวเรา เป็นครัวนี่หรูหรามาก เราไม่ต้องห่วงเรื่องควันเลย เพราะว่าเรามีระบบ นี่ไฟ ไฟสวยๆ สูตรยายส่งที่เคยบอกแม่บอยก็คือ เอาเกลือใส่ลงไป เนี่ยเธอปลาตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อนะ ปลาตัวนี้พี่บอยตอนซื้อเนี่ยเกือบ 2 ประมาณโล 4 โล 5 เกือบ 2 โล
เท่าไหร่คะ
100 กว่าบาท ซับให้แห้งเลย เอาเกลือใส่ ยายส่งบอกสูตรมา แล้วก็ยายส่งบอกว่าเธอถ้าจะทอดให้มันแบบ ไม่ติดกระทะแล้วก็กรอบน่ากินเหลืองน่ากินก็คือต้องใส่ผงทอด นี่ไงเราใช้เครื่องครัวเม็กซ์นะคะ
นี่ก็เป็นเม็กซ์
เม็กซ์ แล้วบ้านติดทะเลเธอนี่เขามีอ่างสองอ่าง บ้านพี่บอยติดทะเลใช่ไหม มันก็ดีตรงที่ว่าเราใช้ที่มันเป็นสแตนเลสแท้ หนาๆ เลย หนาๆ สังเกตเสียงหนาๆ แบบเนี้ย ไม่ต้องมาห่วงเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ สนิมเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็เอามือป้าย ป้าย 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 แป้ง ไป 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 แป้งไป อย่างนี้ แค่เนี้ย แล้วก็ทอด เดี๋ยวเราจะทอดน้ำมัน วันนี้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ คราวที่แล้วใช้น้ำมันถั่วเหลืองทอดแล้วมันจะไม่ค่อยกรอบ คราวนี้ใช้น้ำมันปาล์ม ที่บ้านทะเลตราดของพี่บอยอะ ทั้งหมดของบ้านเนี่ยค่ะ จะเป็นเครื่องครัวจากเม็กซ์หมดเลยแบบนี้นะคะ ปลา
ปลากับ
ปลากับกระทะไม่ balance กันทำไงดีวะ
เปิดง่าย
กระทะใหญ่สุดในชีวิตแล้วค่ะ ฮัลโหล
กระทะใหญ่สุดในบ้านนี้
ไม่เป็นไร เราก็เอาเท่าที่เราทำได้เนาะ เราหั่นครึ่งได้ไหมล่ะ ปลามันใหญ่เกินไปอะ ทำไงดีอะ
ปลากระทะ
ที่เธอจะมีสี่เตา เราสามารถเลือกใช้ไฟได้หมดเลย ไฟแรง ไฟอ่อน อ่อนมาก อ่อนน้อย อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือระบบของเขานะคะ ซึ่งก็คือชอบ และที่ชอบเครื่องดูดควัน เสียงง่ายเงียบมาก อันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 1 ถ้าเบอร์ 2 เบอร์ 3 เสียงดังไม่กวน ไม่อารมณ์เสีย ไม่กวนใจอารมณ์เสียเลย คือเสียงดีมาก เอาสองพอ อ่ะ รอน้ำมันร้อนนะคะ เราจะใส่ปลาค่ะ ให้กำลังใจแม่บอยด้วยนะคะ มา ปลาก็คือตัวใหญ่ กระทะเรามีเท่านี้หนู เราดันซื้อเราอยากงกไงซื้อปลาตัวใหญ่เราคิดว่าเรากินอยากกินเรากินเยอะเขาขายถูกเราก็เลยซื้อปลาตัวใหญ่ปรากฏว่า กลายเป็นว่า
เราลืมไปว่ากระทะบ้านเราเล็ก
ก็เราลืมไปว่าสภาพตัวเราก็คือกระทะบ้านเราคือเล็กค่ะ วันนี้ก็คือจะกินปลาทอด กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือที่คนตราดเรียกว่าพริกเกลือน้ำจิ้มพริกเกลือ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ น่ากินอยู่เด้อ
แฟนเพจบอกว่าใช้น้ำมันทอด
ถูกแล้วน้ำมันปาล์ม
ครั้งที่แล้วเราใช้น้ำมัน
เขาใช้น้ำมันถั่วเหลืองก็ไม่มีไงอย่าดุเยอะอย่าดุอย่าดุแม่บอย จริงๆเราก็อย่างนี้ไงเราก็ทีละครึ่งตัวเอาฝั่งนี้ก่อนเนี่ย ได้เวลากลับปลาได้เวลากลับปลาได้เวลากลับปลานะคะอุ้ยน่ากินมาก มา มา ว้าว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 เขาดูดีว้ายดีมากอุ้ย ปลื้มนี่ไง
สวยไหมคะ
เห็นไหม เดี๋ยวทอดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะทอดหางนะคะ
สีสวยไหมคะ
สีสวยตามสูตรเยส่งเธอเอาแป้งผงกรอบอะราดหน่อยนึงบอยมันจะไม่ติดกระทะแล้วมันจะกรอบนานและที่สำคัญก็คือใช้น้ำมันใช้ไปเลยมึงอย่าเสียดายน้ำมัน ก็เสียดายอยู่เพราะว่าน้ำมันมันแพงไง น่ากินเวอร์ เอาสิ เอาสิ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 น่ากินปลาน่ากินจะตาย ท่อนบนสำเร็จแล้วไงขอท่อนล่างนิดนึง
พอเลิศ
น่ากินเวอร์เวอร์นะคะนี่คือปลา จาระเม็ดดำตัวนี้บ้านเมืองคนตราดขายกันที่180 บาท โอ้หอมมากน่ากินมาก เอาไปขึ้นโต๊ะแล้วนะเดี๋ยวกินกันนะคะนี่คือหนึ่งเมนูวันนี้ที่จะทำ สำหรับ การใช้ครัวนี้ ไม่มีกลิ่นเลยตอนนี้ไม่ได้กลิ่นเลยพี่บอยใช้เครื่องครัวทั้งชุดทั้งเตาเครื่องดูดควันซิงค์ล้างจานไมโครเวฟและบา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 ทั้งหมดเนี่ยค่ะ mix หมดเลยเป็นเครื่องครัว mix หมดเลยกินกันค่ะ